ค่ะสวัสดีปู่ค่ะ
ครับผม
จังไดเนาะบ่สำบายเจ้าหรอกว่าปู่
ไข้แดดแล้วครับผมขี้มูกแตกเลย <laughs> หนาวหลาย
<laughs> อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะ
แม่นครับหนาวขึ้นมากับเปียกมันหยอดมื้อเช้านี่
เออ
ทางจากมาโอ้
ยังมาลงไปทางใต้เด้อปู่
แม่นครับ
โอ้ยก็บ่เปียกเบิดบ่
ขึ้นมาเปียกบ่จังวะนั่งกันกับไข้แดงมันมีผ้าสแลมมันผ้าสีฟ้าเฮาอยู่
อืม ครับ
ผมบ่มีผ้านี่มันแห้งตัว แต่ว่าหนาวจะคือหยังนี่วะ
อืม
หนาวต้องเย็น
อันนี้คืออะไรปู่
นะครับ
ลูกแก้วนะ
เป็นอยู่นี่แต่พัดใดเลยล่ะครับ
ว่าโอ้ยสวยจังนะปู่
เนี่ย
ผมขอยกดูหน่อย
ครับยกมือครับ
เอ้าบ่เห็นลูกแก้วปู่จักเทื่อ
อืม
อยู่นี่ทางนี้นี่
ปู่ยกให้ดูเลยครับ
นะครับ
หน่วยบ่ไต่พี่น้องมาตั้งโดน
ไหนยกหน่อยนะปู่
ครับ
โอ้
เอาขอถ่ายรูปแล้วปู่บัดนี้ เอาคือสีงามแต่ปู่
อืมสีงามนะครับปู่
ครับแต่กี้แต่สมัยเริ่มนั่งสมาธิที่แรกนะครับ
ครับ
สิตั้งหาเนื้อมาตั้งไว้เสมอตาเฮาเนี่ย
เออ
ครับ
อืม
ฝั่งนี้ก็สิไต่เทียนไว้ฝั่งนี้ ครับ
เห็นเลขเหรอครับปู่
อืม
นั่งเอิ้นว่านั่งร่วมสมาธิเพื่อที่ร่วมให้สมาธิเขาบ่ให้มันคิดไปเรื่องอื่นไหมครับ
โอ
พยายามร่วมจิตเพื่อที่นั่งสมาธิเพื่อที่เขาสมาธินะครับ
้ ครับ
เรียกว่าการร่วมจิตกันเนี่ยให้เทียนตั้งไปฟังนี่
อืม
มันก็จะเห็นเป็นแสงเห็นวับวับสนุกมันก็จะเป็นภาพนั้นภาพนี้ตามจินตนาการเฮาเว่อร์ๆนั่นแหละ <laughs> ก็สิว่าเฮาเห็นเพิ่นก็สิว่าเฮาเป็นหลายนะครับ
<laughs>
ครับก็ต้องว่าตามจินตนาการเฮา
ปู่ส่องเข้าไปเห็นเลขไหมครับปู่
เหมือนนะตอนนี้ก็
นานเห็นปะจินตนาการแล้วทีนี้
นะครับจินตนาการเริ่มมาเด้
<laughs>
อันนี้เมื่อคืนเฮานั่งตั้งมันว่า
เออ
เฮาตัดขวดมาจอขวดหูฟังนี่ปั๊บก็ตั้งเทียนไว้
ครับ
นี่ว่าตั้งใส่มันก็สิเฮาแนมแท้มันก็สิเป็นสีส้มๆละ
อืม
พอแนมไปมาสมองเฮามันบ่มีแนวคิดครับคิดแนวเดียวเด้
อ่าคิด
คิดน้ำเปลวไฟฟังพุ่นเด้
อ่า
มันก็เศร้าฟุ้งซ่านคำว่าเศร้าฟุ้งซ่านมันกลับกลายบ่มีความอยากเลยครับเหลืออยากอยากเดียว
อืม
ที่เป็นอยากบ่ที่เป็นอยากที่บ่มีการสานต่อหรือคือว่าเป็นอยากอยากเดียวที่บ่บังเบียดผู้ใดนะครับเคยว่าการร่วมจิต
ครับ
ครับมันเป็นจังซั่น
อืม
ร่วมเขาเพื่อที่ยังดีเพื่ออยากเบิ่งแสงเทียนความที่เย็นเป็นจังไดครับ
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมามันก็เกิดภาพวิบวับวิบวับเป็นตัวบานตามจินตนาการเฮานั่นแหละ
อ่า เป็นตัวเลขเลยเหรอครับปู่
บ่แต่เป็นตัวเลขคิดทุกอย่างนะครับ ครับมันเห็นมันไล่ตากับอาจารย์ว่าเบิ่งโดน
เออ
หาคนเอิ้นว่าเพ่งกระแสจิตเพ่งเทียนเหมือนกันแต่คนเอิ้นบ่เอิ้นครับผม
โอ
แต่สำหรับผ้มนี่เคยผมเอิ้นว่าการร่วมจิตนะครับ
การรวมจิต
ครับ การร่วมจิตโดยที่ว่าเอาสายตาเฮานี่แหละเบิ่งตัวนี้
ครับ
เพื่อที่สิหยุดความคิดที่ว่ามันคิดจินตนาการไปต่างๆนานารอบโลกนะครับดึงมันกลับขึ้นมาให้มันอยู่มาอยู่ในจุดนี้จุดเดียว
อืม
ครับเพื่อที่สิให้ปลดก็ความอยากหรือคำว่าอยากที่บังเบียดผู้อื่นหรืออยากที่มันก่อเกิดกิเลสนะครับ
ให้แล้ว
ครับ
ค่ะ
มันสิหยุดลงเหลืออยากอยากเดียวอยากอยากจริงๆมันบ่บังเบียดผู้ใดเลยครับ
เออ
อืม
ครับอยากเนี่ยเพื่ออยากอย่างนี้อยากเห็นแสงเทียนฟ้ามันสิเป็นรูปแบบใดทีนี้
ครับ
ครับเปลวเทียนที่จริงไปทางไหนมันเป็นอยากที่สานต่อบ่ได้แล้วมันเป็นอยากที่บ่มีกิเลสแล้วมันเป็นอยากที่บ่บังเบียดผู้ใดเลยกลายเป็นการรวบจิตครับเนี่ย
อืม
อืมถ้าอยากนี่ก็อยากเห็นเลขนะครับปู่
ก็ช่วงแรกๆก็บ่ได้อยากเห็นเลยครับได้เห็นแต่เปลวเทียนนั่นล่ะ
อืม
บ่ได้ใช้โดนแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ตั้งไว้ที่นี่นี่
อืม
ครับ
ครับเพราะว่า
เพิ่งเห็นครับปู่
เริ่มเฮ็ด ครับเฮ็ดที่แรกเริ่มเฮ็ดที่แรกการร่วมจิตเข้าสมาธินั่นล่ะครับผมตัวนี้
โอ้
เพื่อฝึกฝนเจ้าของนั่นแหละ
ครับ
ครับเป็นจังซั่น รอบเมืองหลายรูปแบบแล้วคันเฮาสินั่งโดยที่ว่าเฮาบ่มีตัวนี้เบิ่งนี่มันดึงเจ้าของบ่อยู่ครับ
อืม
นั่งลงไปปั๊บห้วยเฮียนแล้วเจ็ดหลังแปดหลังไปแล้ว ความคิดเต็มมันหยุดบ่อยู่เด้ครับ
อืม
เอาจินตนาการ
อืม
คือคนเฮานี่นั่งที่สิอดคิดนี่ หน่อยแล้วที่สิอดคิดได้
ครับ
ในหัวเฮานี่
อืม
คันคนว่านั่งไปปั๊บสามารถที่หยุดความคิดได้โลดนี่พวกผมเถียงนะครับหยุดบ่ได้หยุดยากอีหลีเด้อ
อืม
แม่นโอ้ยสัวสิอั่นหยุดแล้วก็ลอยไปเรื่อยล่ะ
แม่นครับคันเฮาได้คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งในหัวแล้วยาว คันเฮาคิดแล้วกันแล้วปั๊บมันยาวไปเลยมันเกิดมาร่วมจิตร่วมสมาธิบ่เข้ามันก็เข้าสมาธิบ่ได้ครับร่วมจิตบ่ได้ก็นั่งสมาธิบ่ได้เข้าสมาธิบ่ถึงคือกัน
ครับ
เขาเอิ้นว่านั่งไสยศาสตร์สำหรับผม
อืม
อืม
คันร่วมจิตเขาบ่ได้เอิ้นว่านั่งไสยศาสตร์เป็นอย่างที่จังว่านั่งไสยศาสตร์นั่งลงไปก็ปวดแขนปวดขาเลยที่มันมีแต่ความอยากเลย ครับมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าการเฮาเหลืออยากเดียวหรือการร่วมจิตเข้าไปแล้วปั๊บเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่เบาขึ้นเนี่ยเบาขึ้น
โอ้
ครับมันมีข้อแตกต่างอยู่ บ่เชื่อผู้ใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับบ้านอยู่บ้านมีขวดแก้วก็ได้
ครับ
ขวดแก้วเฮาน่ะขวดนั้นใสๆน่ะขวดน้ำปลาเก่าน่ะ
รวมจิตใช่ไหมครับปู่
ครับเอิ้นว่าการร่วมจิตเขาเพื่อที่เขาสมาธิ
อ
ครับเป็นืจังซั่น
ม
คือเอาง่ายๆปลดความอยาก ให้เหลืออยากอยากเดียว อยากที่บ่บังเบียดผู้ใดหรือแล้วก็เป็นอยากที่บ่เกิดกิเลส ครับมันเป็นแบบนั้นถามว่าเหลืออยากบ่ก็อยากอยู่ล่ะอยากเห็นฟังเทียนฟังน้ำปุ่นมาต่อไป
อืม อ่า
ครับเกินว่าให้เหลืออยากอย่างเดียวอยากที่บ่มีการสานต่อ หรืออยากที่บ่ก่อเกิดกิเลสกับผู้ใดนะครับเอิ้นว่าร่วมจิตเพื่อที่เขาสมาธิ
ครับผม อืม
ครับเป็นจังซั่น เขาสมาธิได้ปั๊บมันก็กลับกลายเป็นเฮาฮอดคำว่าสุญญตา สุญญตากลายเป็นอากาศ
ครับ
ครับคำว่าอากาศปั๊บผีเปรียบได้ซ้ำอากาศ อากาศก็อากาศมันก็สามารถที่สัมผัสกันได้เลยครับบัดนี้
ครับผม
แล้วก็คือที่เป็นที่ไปที่มาคำว่าเฮาสามารถสัมผัสสิ่ง ลี้ลับได้หรือคำว่าสิ่งที่ผู้อื่นมองบ่เห็นครับมันเป็นจุดต่อมา ครับเป็นแบบนั้น
รวมพลังจิต
ร่วมจิตเขาเพื่อที่จะเข้าสมาธิ
ครับ
เข้าสมาธิเพื่อหยังเพื่อที่สิให้เฮาฮอดคำว่าเป็นอากาศเรื่องผีหรือคำว่าไล่คำว่าความอยากหรือคำว่าไล่หรือคำว่ากิเลส
อืม
เฮาก็สิเปรียบได้ส่ำอากาศหรือคำว่าสุญญตามันก็สามารถสัมผัสผีได้หรือเฮาอาจสิเฮ็ดให้เฮานี่เห็นผีได้ครับนี่
อืม เห็นผีได้เลย
ครับนี่คือความจริงเนี่ยหลอนๆเลยเนี่ย
โอ
อธิบายแบบฟังให้แบบละเอียดเลยนะครับเนี่ย
้
อืม
ครับมันเป็นจังซั่นบ่เชื่อลองให้เบิ่งก็ได้
ค่ะ
ไม่เพ่งอย่างนี้เหรอครับ
<laughs>
ครับนั่งแล้วเพ่งมันเลย
บ่อยากเห็นปานใดล่ะ
เห็นผีเลย
คือเฮาเบิ่งเฮาพยายามเบิ่งแสงเทียนฟังทางข้าง
ผี
อ่า
ครับ
บ่อยากเห็นปานใด
เฮาพยายามเบิ่งไปเรื่อยๆจนเฮาในสมองเฮาเหลือแต่อยากเห็นแต่เทียนเนี่ยอย่างเดียว บ่ได้เหลือบ่ได้คิดไปนั่นบ่ได้คิดไปนั่นเหลือคิดเดียวนะครับเอาความคิดเดียว
ครับ อืม
ถ้าว่าสัมผัสมีตามมันที่เรามันสิบ่อาจจะบ่ได้เห็นอยู่ในนี้ ครับหูอาจสิได้ยิน กลิ่นอาจสิมา ครับ
ถ้าเราได้สมาธิ
ครับพอเฮาเข้าฮอดคำว่าร่วมจิตได้ ร่วมจิตได้สิกลายเป็นสมาธิเด้อครับ
อืม ครับผม
เป็นลักษณะนั้นอาจจะได้ยินหรือเห็นพอวิบวับซะก่อนหรือว่าอาจสิถือกินก็ได้
ครับ
หรืออาจสิสัมผัสทางผิวหนังคือคำว่าสัมผัสสิ่งบ่มีตัวตนนี่มันสัมผัสได้อยู่4อย่าง4สัมผัสเท่านี้ล่ะครับ คือหนึ่งทางผิวหนังก็แม่นตาก็แม่นหูได้ยินก็แม่นดังถือกินก็แม่นว่าซะไปครับ4อย่างเท่านั้น ในการสัมผัสคำว่าผี
อืม
หรือคำว่าสิ่งบ่มีตัวตนที่คนย้านกันส่วนหลายนี่แหละแม่นคักเด็กน้อยแฮ่งย้านหลายแต่ถามว่าเห็นก็เห็นแต่บ่ฮู้แต่ย้านหลาย เพราะว่าผู้ใหญ่ตัวเด้
ครับ
ครับมันเป็นแบบนั้น
โอ้นี่คือ
ครับบ่ได้ใส่โดนแล้วหลายเป็น10
โอ้ครับผม
ปีแล้ว ครับ
ทีนี้จะมา ถามแนวทางแล้วครับปู่
ค่ะ FC ให้ตามคือเก่า
ครับแนวทางที่
อ่า
ล่ะค่ะปู่
โอ้ยอยากลองมือนะครับลองเสียงเบิ่งคือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ครับก็ได้ มาเนี่ย520ครับผม
520
520
ครับผม
มาจากไหนครับปู่520เนี่ยครับ
อันนี้ปูหลังไร่เราหายมาครับ
ปู่หลังไล่
อืม
ครับปูหลังไร่ปูเราอยู่ดอนผู้ที่ผมไปหาเราดูนี่แหละ
อื
ครับกับ
ม
55ของเรา
55
ปู่หลังลายมาใหม่แล้วครับปู่
เราบอกเราอยู่หันแต่พัดใดครับ
เพิ่งเคยได้ยิน
ปู่อยู่ดอน
เราอยู่หัน ครับเราจะเป็นผู้เฝ้า
แต่ว่ายังไม่เคยออกทางช่องเนาะ
ปู่หลังไล่
บอครับ
เสือหรือว่าอะไรครับปู่หลังลาย
หลังไร่จังสิการบอกย่อม แล้วมื่นหลายตะกี้
อืม อื
ถือฟาดกับผม
ม
ถือฟาดจนหลังลาย
หลังไล่
คิดว่าใส่ผ้าลายเสือหลังลายเลย
ครับ บ่ได้บ่มันมียันพอตัวเด้
เออ โอ้ยผมก็นึกว่าเป็นลายเสือลาย
เออ
บ่ครับ
พาดกรอย่างเงี้ย
รายการบอกย่อม
รายการมึงต้อง
เรามื่นหลาย
บัดนี้ยาพ่งไพ่บ่ให้บ่ปู่
โอ้ยมันเล่ามากเลยครับมากนะเด้
โอ
มาแล้วเหรอครั้บ
คืออยู่ค่ะบัดนี้
แม่นครับ
อ่า
ให้เรามาเอาไปเล่ามือเนื้อว่าซั่นแม่จะได้เฮียนหลังใหม่เฮียนหลังนี้เริ่มอยากเย็นแล้วเราว่า
โอ้อยากได้หลังใหม่เอาหลังใหญ่กว่าเก่า
ครับแล้ว มา13 14ครับผม
13 14
13 14
ครับ
ย่าพงไพรให้มา13 14
ครับเราว่า
อืมเลขงาม
ไอ อะไรนะปู่หลังลายให้มา 520กับ55เหรอครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
เป็นจังซั่น
อืมแล้วปู่จันนะครับปู่จันให้ไหมงวดนี้
เราผมโอโคครับงวดนี้
โอ้ปู่จันไม่มานะครับ
ครับปูหลังไร่เรามาแทน
อืม
ครับ
อืม
หน่อยที่เราสิบอกตอนแล้วบ่ค่อยบอก
บัดนี้ 13 นี่เป็น18ได้บ่ปู่
ก็เป็นไปได้ที่กันครับผม
เนาะ
กันไว้เลยครับผม
กันเนาะตัวกัน
ครับ
กันพลาดเลย
เพื่อสอดเนาะ
ครับ ทำไปเรื่อย
หาซื้อแม่ไม่ละแปดเนี่ย
<laughs> ติดแปดได้ยากทีเดียว
อืม
ได้มาแบบนี้ได้ต้องกันไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
ครับกับไม่โหลด
ได้ซ้ำนี่เห็นบ่ค่ะงวดนี้
ท่อนี้นะผมท่อนี้เลย
อื มปู่ ได้ซ้ำนี่ก็โซ่ซ้ำนี่ล่ะค่ะไม่หลายนะคะ
โชว์ให้ดูหน่อยครับ อืม
ครับผมเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
ซื้อง่ายนะคะ
ไหนนะ
520 55 13 14ตัวกัน18นะคะ
ครับ ปู่หลังลาย
ปู่หลังลาย
ครับ
อืม
คือ การบอกย่อมจนหลังลายแล้วซะ
ครับแล้วเราเป็นเน่นโดนละว่า
โอ้
เรามึน
เป็นภูมิอยู่ในดอนกัน
แม่นครับผมผู้ที่เราเที่ยวสอนซุมหมู่นี่แหละนี่
โอ้สอนปู่ใช่ไหมครับนี่
แม่นครับผู้ที่เราให้มานี่แหละ
อืม
อืม
แต่ว่า
ปู่ไปนั่งได้อันอยู่ในดอนกำเลยบ่ค่ะ
อันนี้
อักขระยันต์
คือได้จากเตาครับเนี่ยเตาข้างหลังเตาจะเหี่ย
อืม
เตาตัวนั้นนี่เขาเจ้าจูบสาเขาเจ้าสิปล่อยมันหนักประมาณ7 โล ครับ
หันมาทางนี้หน่อย
เตาตัวนั้นมัน7 โลนี่แหละ
ยันน่ะสิติดน้ำฟ้าผนังไหม
ครับ ครับอยู่หลังเตาน่ะกากสามีแต่แนวเดียวผมแกะออกจากหลังเตาเลยเนี่ย
โอ
โอ้้คือได้วาดลวดลายงามแต่ปู่
คือมันขึ้นมาแต่ละช่องครับผมหลังเตามันถึงว่ามันสิมี13ซองเด้
เลื่อนไปเลยครับ อ่า
12ซอง13ร่วมกรอบนะครับร่วมกรอบมันนะ
อืม
แต่ละซองแต่ละซองก็สิมียันแบบนี้แหละมันคือมันผมจินตนาการนี่มันมีกี่เหตุเด้
อืม
ถ้าแม่นโทรศัพท์เกียงเก่าอยู่สิเอาให้เบิ่งซั่นนี่เพราะว่าถ่ายไปอยู่ในเกียงเก่า
แสดงว่าอัน
ครับ
ปู่หลังไล่เพิ่นให้
ครับ
เพิ่นเขียนใส่หลังเตาไว้ปู่ก็เลยไป ได้ออกมา
แม่นครับแกะมาทีละซองทีละซองของหลังเตามันจะเป็นตาเด้เป็นตาเป็นซองเป็นซองนะครับ
อื มค่ะ
ได้
ครับผม
งามเนาะค่ะปู่อักขระยันต์
โอ้ยอันแผ่นใหญ่มันน่ะ
ว้าเห็นเป็นคักเป็นแน่หลังเตาพี่น้องเบิ่งแหน่
ครับเขาเจ้าบูชา